สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะ ชุด2ตัวบนล่างเนาะ ชุดตารางตัวเด่นนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อพี่น้องจ๋า แอดมี3สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวเนาะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ชุด2ตัวบนล่าง ส่วนชุดโค้งสุดท้ายแอดจะลงช่วงเย็นๆหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าเกือบทุ่มนะคะ บางวันแล้วแต่ถ้าแอดเลิกงานไวก็ลงให้ไวนะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 20 นะคะ เรามาดูผลของวันที่ 18 กันก่อนนะคะ วันที่ 18 นะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 8 7 6 1 9 9 นะคะ ดูแอดสรุปไปแล้ว ลืมกดอัดพี่น้องเอ้ย มาดูกันนะคะ ตารางเนาะ 8 มานะคะ 7 หลุด 6 มานะคะ 1 มา 9 มา 2 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางเราขาดเฉพาะ 7 ตัวเดียวนะคะ ขาด 7 ตัวเดียวเนาะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 8 7 8 7 แอดหลุดไปนะคะ ล่างของ 5 ตัวก็คือ 7 7 6 นะคะ แอดสรุปหมดนะคะ ว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 6 1 แอดมี 16 นะคะ พี่น้องจ๋า มี 16 เนาะ ส่วน 3 ตัวบน 199 199 นะคะ พี่น้องจ๋า แอดมี 66 กับหัวเป็น 99 เนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ก็เข้าตัวที่เน้นด้วยเนาะ สรุปแล้วก็คือเข้า 61 99 นะคะ ไปตามต่อกันเด้อพี่น้องจ๋า ตามต่อกันของวันที่ 20 นะคะ สำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะ ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาแอดลงนะคะ แล้วก็เวลาแอดแชร์คลิปนะคะ พี่น้องจ๋า จิ้มลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเนาะ ไม่ต้องรอนะคะ เดี๋ยวจะช้าไปเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋า ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี 5 2 8 4 7 3 นะคะ เรามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ ว่าจะตรงใจกับพี่พี่ FC หรือเปล่าเนาะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนนะคำนวณไปตามสูตร ได้แบบไหนก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นนะคะ สำหรับตัวที่จับคู่นะคะ 52 53 57 58 42 ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ ตารางตัวเด่นเนาะ3ตัวก็เช่นกันนะคะพี่น้องจ๋า จับได้เลยนะคะ บางทีแอดก็อาจจะจับไม่ถูกก็ได้เนาะพี่ๆจับเองอาจจะถูกก็ได้นะคะ ชุดตารางนะคะ สำหรับชุดกันเนาะก็จะมี 72 78 73 28นะคะพี่น้องจ๋า แนวทางแอดก็อาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ ไม่ได้ให้ตามทุกตัวเด้อพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูนะคะ เปรียบเทียบดูก่อนก็ได้เนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดก็จะเน้นไปที่52 57 42 47 72แล้วก็28นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้อย่าลืมกลับหัวเป็น49ด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาดูเนาะ ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องด้วยนะคะ ทางช่องพนิดาพารวยด้วยเนาะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ